สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวสวนเกษตรทฤษฎีใหม่ วันนี้พาพี่น้องมา เบิ่งระยะ ของการทุเรียนเริ่มดอกบาน ช่วงเป็นดอกบานช่วงเขาเอิ้นว่าดอกบานหลักดอกหอมนะพี่น้อง ช่วงสิ เอิ้นว่า รดน้ำนะพี่น้อง รดน้ำ นี่หมายความว่าจั่งใดงดน้ำนี่ก็คือบ่แม่นว่าเฮาบ่ได้หดเด้อครับพี่น้อง เฮาจากที่เฮาหด2มื้อ3มื้อโอ้เฮาหดเว้นมื้อ20 30 40นาทีจังซี่นะครับพี่น้อง กลับมาลดลงช่วงนี้เดี๋ยวอยู่ประมาณ20นาทีครับ ก็สิรดน้ำก็สิไปประมาณถ้าช่วงดอก เป็นหางแย่นี่ก็สิประมาณ3มื้อครับให้เทื่อนึงครับ ให้15นาที20นาทีแล้วแต่แต่ละสวนนะพี่น้องมันสิบ่คือกัน สวนช่องเกษตรทฤษฎีใหม่นี่ก็สิประมาณ3มื้อครับช่วงเป็นหางแง่นี่ครับลดลงครับ งดให้หน่อยลงนะพี่น้องบ่แม่นบ่ให้ให้อยู่ก็ให้หน่อยลง ช่วง ดอกบานดอกหอมช่วงดอกกำไลเขาเอิ้นดอกกำไลนี่ครับพี่น้อง ดอกกระเขาสวนนี่หอมเลยพี่น้อง หอมกลุ่มถีบเลยครับบางทีมันโลนลงครับเกสรมันครับ อยู่นี่บ่ได้ปัดดอกเลยพี่น้องบ่ได้ปัด อาศัยนิ่มอาศัยเพิงเอาครับอาศัยนกเอาครับบ่ได้ปัดครับอยู่นี่บ่ได้ปัดดอก นี่ครับ บ่ได้ปัดปล่อยธรรมชาติเลยครับ นี่แหละ มันมีอัน ดอกหนึ่งในช่อหนึ่งมันก็สิมีตัวเกสรตัวผู้ตัวเมียนำกันครับ นี่ครับ ตัวหนึ่งมันสิมีอันหนึ่งครับอีกตัวหนึ่งมันสิมีหลายๆครับตัวสอนเกสรตัวผู้กับตัวเมียมันอยู่นำกันครับนี่ ครับ ช่วงนี้ครับก็เหมือนว่า ครับอันนั้นเขย่าลงเนี่ยครับนิดหน่อยครับนี่แหละครับ ช่วงดอกบานช่วงดอกหอมว่าใดครับ ช่วงงดน้ำว่าใดครับ ลดลงนะพี่น้องบ่ได้มัน งดให้จาก เขาก็ลดลงจาก แต่ก่อนก็2มื้อ ช่วงนี้อาหารเสริมทางใบก็ให้เราครับให้10 มื้อครับ แล้วแต่ครับ10 มื้อมีเวลาอาทิตย์หนึ่งครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ยากเลยครับ ถึงแต่งดอกแน่ ดูแลแน่ครับหดน้ำแน่ครับก็เลยอาจจะ มีเวลาเต็มที่บันไดครับการดูแลทุเรียนครับก็10 มื้อให้ครั้งหนึ่งครับ วันนี้แล้วครับจะให้ฉีดพ่นทางใบครับอาหารเสริม เพราะว่าต้องบำรุงใบให้ได้ครับบำรุงใบช่วงนี้ ใบออกก็เริ่มสิแก่แล้วครับพี่น้องดอกกระบานพอดีครับนี่ ดึงยอดออกมาก็ออกอยู่บอกมันบ่ออกอยู่ประมาณ ต้นสองต้นครับยอดมันออกครับม้วนนี่ออกเบิดอยู่ครับออกยอดมา ต่อไปก็ต้องรักษาใบม่อนให้ได้พี่น้อง ม่อนนี่แล้วต่อไปสิไปเลี้ยง หน่วยทุเรียนต่อไปครับ เพราะว่า ใบทุเรียนมันก็มีเวลามันคือกันครับเงื่อนไขเวลามัน อายุได้มันก็โลนนะพี่น้องใบก็ต้องมีใบมาทดแทน นี่ครับ นะครับมันก็จะมี ตัวซอยอยู่ครับบ่ได้ปัดดอกนะครับตัวซอยครับมีเผิงมีหยังมีนิ่มมาอยู่หลายหั่งนะครับ ประมาณ2หั่งนะครับมาอยู่ในสวนนะครับ นี่ครับ มันก็ซอยผสมเกสร ย่างกับสวนนี่หอมครับหอมปานน้ำผึ้งนะครับพี่น้อง นี่ครับ งามเขาสิได้แต่งอีกได้ครับดอกมันครับ นี่บ่เป็นได้หลายนี่ กับบ่แม่นสิได้ไปเบิดได้ครับต้นนี้อาจจะเป็น กิ่งนี่อาจจะเป็นอยู่ประมาณ20ครับ นี่20หน่วยกับสีเหลืออยู่บ่เกินแต่งไว้กับสีเหลือบ่เกิน2หน่วยครับ2ลูกครับนี่ครับ นอกจากเห็ดนี่คือว่าเห็ดเพียเรียกนะครับพี่น้องแต่งดอกออกเลยนะครับแต่งอยู่ประมาณ2หลอก เหลือซ้ำนี่ครับ แต่งอยู่ประมาณ2หลอกนี่ครับเห็นบ่ครับเพิงนี่มาแล้วมาแล้วนี่ครับ สุดยอดเลยครับนี่ตัวช่วยผสมเกสรนี่ครับ นี่ละ ช่วยผสมเกสรครับมันจะมาดูดน้ำหวานครับ ซอยหลายๆครับเพิงครับตัวนี้ มันเป็นธรรมชาติของมันเพราะว่าอยู่นี่เขาก็ใส่ บ่ได้ใส่ยาแบบ แข็งแห้งนะครับ ใส่เป็นยาผงยาหยังนะพี่น้อง ครับบ่ได้พ่นดูครับช่วงนี้แห้งตะคอยระวังครับ ช่วงผสมเกสรนี่ครับเขาก็ ถ้าใส่ยาแรงเนี่ยกับพวก เพิงพวกหยังนี่ ตายครับพี่น้อง นี่ มันสิมาซอยสมเกสรครับเขามาในสวนนี่หอมกลุ่มถีบเลยพี่น้อง ครับ ทุเรียนนี่40 กว่าต้นครับ ปีนี้เป็นอยู่ประมาณ30ครับเพราะว่า มันติดปลายยางมันบ่ได้ครับม่วนติดปลายยางครับ ม่วนบ่ติดปลายยางก็เป็นดอกเก็บคุต้นอยู่ครับ ก็เป็นปีแรกนะครับพี่น้องเป็นปีแรก ปีแรกก็เป็นปีทดลองซ้ำแบบว่าปีกายก็เป็นอยู่ครับมันก็เป็นแบบ2ต้น 2-3 ต้นนะครับเป็นดอกมันต้นมันใหญ่มันปลากล้วยอย่างนั้นอยู่ครับ ปีนี้ก็เอาเริ่มเอากล้วยออกนะครับพี่น้อง เริ่มมากล้วยออกแล้วปีหน้าสิเบิดเลยครับกล้วยพวกนี่ครับ กล้วยพวกข้าววานิชใหญ่ๆนี่ครับปีหน้านี่สิเบิดแล้วครับบ่มีแล้วครับช่วงนี้ก็ยังบ่มีครับนอบ่มีครับ เพราะว่าทุเรียนมันเริ่มใหญ่นะครับก็เริ่มมาออกนะพี่น้อง เป็นต้นน้อยๆก็เป็นครับเมื่อนี้ครับ ต้นนี้ก็กำลัง2 ปีกว่าครับ ทุเรียน นี่ครับต้นนี้ครับมาปลูกที่หลังครับนี่ ต้นนี้2 ปีกว่าครับ ที่เขา3 ปีครับต้นมาปลูกที่หลังครับ เพราะว่าตอนปลูกใหม่ๆนี่ทุเรียนอยู่นี่มันตายอยู่3 ต้นนี่ต้นนี้มาแทนมันครับ โรคราโรคโคนเน่าครับ ตายตัวนี้ก็มาปลูกแทนครับ ปลูกแทนมันก็ขึ้นนี่ก็ สีไรสีมันตายอยู่ประมาณเกือบปีครับตอนนี้ก็3 ปี 9 เดือนนะพี่น้องนี่ ก็สิประมาณสีขาว3 ปีครับพี่น้องนี่ก็เริ่มเป็นแล้วครับ เริ่มเป็นแล้วเขา มันอยากเป็นคือยังเจ้าครับ ทุเรียนดอกมัน ก็แต่เฮาสมบูรณ์ครับ พี่น้องมากับ เขาเอิ้น รุ่นนี้มันก็ แต่งซอยเนี่ยครับพี่น้องแต่งซอยหลายรอบเลยพี่น้องแต่งซอยแล้วรอบก็ยังเหลือซ้ำนี่นะครับ แต่งซอยเพื่อให้บ่ให้ แย่งอาหารหลายพี่น้อง เดี๋ยวนี้เป็นสวนผสมนะครับนี่กาแฟครับ กาแฟปลูกกาแฟอย่างนี้3 ต้น4 ต้นครับ นี่แหละครับดอกมันเป็นสะออนขึ้นอย่างเดียวครับพี่น้อง ดอกก้อนจุนพูนเลยพี่น้องมันเกสรมันหลวงลงมาครับ ที่ละพี่น้อง ช่วงดอกหอมนะพี่น้อง ที่ละ ที่หน่อยที่พี่น้องเป็น โอ้ยพุ่นมึงพี่น้องแต่ละงาแต่งเลยพี่น้องนี่ แต่งบักคักแล้ว แต่ง2 รอบ3 รอบกะ ยังซ้ำนี่นะพี่น้องกะ เฮากับเป็นทุเรียนมือใหม่นะครับเฮากับแต่งแน่ ปีนี้ก็สิเป็นปีที่ว่าศึกษานะครับพี่น้อง ศึกษาเป็นปีแรกว่าเฮาแต่งซ้ำนี่ ลูกออกมา มันสิติดอยู่ซ้ำใดมันสิสมบูรณ์ซ้ำใดครับพี่น้องกับปีนี้ก็เป็น ปีแรกครับที่ดอกออกมาหลายครับปีกายนี่มัน ดอกเป็นอยู่ 2-3 ต้นต้นละงา2 งาก็ปล่อยไว้แค่นั้นครับ บ่ได้เฮ็ดหยังมันปีนี้ก็คือ ดอกมันหลายเฮาก็มีสิทธิ์เลือกในจังหน่อยพี่น้อง สิมีสิทธิ์เลือกอยู่ครับ มีสิทธิ์เลือกว่ามันสิอยู่ซ้ำใดก็กิ่งนะพี่น้อง ช่วงนี้ก็ให้ เป็นอาหารเสริมไปก่อนครับ ช่วงจักหน่อยก็สิให้เป็น13 13 21นะครับพี่น้อง ช่วง นี้ครับ จักหน่อยก็สิเขย่าแบบนี้นะครับพี่น้องถ้าตัวได้เขย่าถึงก็เขย่าไปครับ เกให้ กำไรมันหลุดนะครับเขาเอิ้นว่ากำไร กำไรก็คือ เกสรมันนะพี่น้อง พวกดอกมันนะครับตัวหุ่มมันก็สิร่วงครับพี่น้อง คู่เขาสวนเนี่ยสะออนเนี่ยครับพี่น้อง สะออนดอกมันครับหอมขนาดเลยครับ ก็เป็น ปีศึกษาครับมีหยังก็สิเอามาหาลงให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละเกี่ยวกับเทคนิคการ แต่งดอกแต่งหน่วยนะครับตอนนี้ มันเขาเอิ้นว่าตอนไปต่อไปนี่ มันก็สิเป็นนี่เป็นหางแหย่ครับดอกบานดอกร่วง ต่อไปก็หางแหย่หางแหย่ใหม่ครับหลังจากหางแหย่ใหม่แล้ว มันก็สิอยู่ครับตัวใดมันบ่อยู่มันก็สิรุดเลยครับนี่แหละตอนนี้แหละครับรุ่นก็เลยช่วงนี้ก็ต้อง ลดน้ำลงครับจากหด2 มื้อก็สิเป็น3 มื้อนะครับ ให้ถ้า3 มื้อยังซุ่มอยู่ยังอันนั้นอยู่กะ เป็น4พุ่นนะครับพี่น้องมันก็แล้วแต่สวนนะพี่น้อง เขาเอิ้นกำไรพี่น้องนี่เห็นกำไรบ่นี่ นี่กำไร นี่ครับกำไรมันก็ต้องรูดออกครับเขาเอิ้นหางแหย่ครับต่อไปก็สิหางแหย่ใหม่ นี่ครับเกสรมันสิมี2อย่าง มันสิมี2อย่างตัวผู้กับตัวเมียครับอยู่น้ำกันอยู่ในช่อเดียวกันครับพี่น้อง ดอกเข้ามานี่หอมกลุ่มถีบเลยพี่น้อง อ่อนเนี่ยครับพี่น้อง นี่อยู่นี่มันสิมีอยู่2รุ่นนะพี่น้องนี่ เดี๋ยวเสียเบิ่ง ตัวนี้ มันสิมีอยู่ 2-3 ต้นครับสิเอาเป็น ล่องเบิ่งว่า 2-3 รุ่นแต่มันคนละกิ่งคนละงานะพี่น้อง นี่ครับ ครับอีกกิ่งนี่ก็สิเป็นรุ่นหนึ่งนะครับนี่แต่ว่ามันคนอยู่คนละกิ่งคนละงาพี่น้อง นี่กิ่งนี่ กิ่งนี่ก็สิเป็นรุ่นหนึ่งครับคือจังสีเอาออกครับนี่เอาออก นี่ตัวนี้มันอยู่ทางข้างครับมันหอยหน่วยกันยับลำบากครับ ตัวนี้เอาออกอีกก็ได้ครับมันหลาย เคยแต่งมานี่มันก็ถือว่าหลายนะครับเนาะตอนใหญ่แห่งบายหลายแห่งครับนี่ ว่ามันหน่อยๆครับนี่ ตอนแต่งออก เขาเอ่นว่าแต่งซ้ำมะเขือพ่วงแต่งดีครับ นี่ก็จะเป็นรุ่นหนึงครับนี่ไม่อยู่นี่3 งาครับมันออกรุ่นครับ 3-4 งาครับก็เลย สิทดลองมึงครับว่า มันอยู่คนละกิ่งคนละงาแล้วมันสิอยู่บ่ครับพี่น้อง ถ้าอยู่กิ่งเดียวกันอย่าเอาออกนะครับพี่น้อง ถ้ามันอยู่กิ่งเดียวกันถ้ามีหน่อยๆเอาออก นี่ครับ ทุเรียนอยู่นี่ก็ เป็น30 ต้นเนี่ยพี่น้อง30 กว่าต้นแต่ว่ามันกัด ต้นเป็นหน่อยเป็นหลายแล้วแต่ครับพี่น้อง แต่ว่าต้นหลายต้นอยู่ครับมันก็เป็นดอกแบบนี้แหละพี่น้อง นี่ครับ ที่ครับมันบาน คักแห่งครับมันบานแล้วก็ ต่อไปก็นี่แหละครับล่อรุ่นมันครับว่าหางแง่ใหม่แล้วมันสิอยู่บ่พี่น้องบานเท่ากับสิได้แต่งอีกอู้ทุเรียนนี่แต่งหลายรอบครับ เป็นหน่วยมาแห่งแต่งหลายครับ เป็นดอกมากก็ยังแต่งซ้ำหนึ่งแล้วครับพี่น้องบ่ได้เอาไว้เบิด ครับนี่แหละดอกมันครับพี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องชื่อว่ากิ่งนี่ก็ได้3หน่วยก็โอ้ยคักเลยพี่น้องทุเรียนปีแรกกิ่งเดียวนี่3หน่วยครับ ครับ งามนั้นก็ซอยออกครับ งามมันก็สิได้เสียกโยงอีกครับนี่มันรับ ครับ กิ่งนี่2หน่วย3หน่วยก็โอ้ยแน่นเอียดเลยครับพี่น้องมึงดีละ กิ่งละหน่วยกับพ่อแล้วครับต้องพึ่ง ตอนมันออกดอกนี่ถือว่าสมบูรณ์อยู่ครับพี่น้อง ช่วงนี้ก็ใส่เป็นอาหารเสริมทางใบนะพี่น้อง ใส่กอแก้วครับสีทางใบครับ ทางดิน ยังไม่ได้ใส่นะครับช่วงนี้ ทางดินยังไม่ได้ใส่ ใส่ทางใบไปก่อนครับช่วงนี้ ทางดินน่าสิ ขึ้นรูปจังหน่อยนะครับพี่น้อง คนก็หางแง่ใหม่เป็นรูปขืนเขียวเพิ่นก็จังสิมาให้นะครับพี่น้อง ปุ๋ยสูตร อีกสูตรหนึ่งครับ แต่ว่า ถ้าใส่สูตรนั้นนำก็สิเป็น สลับอินทรีย์ไปนำครับอินทรีย์นี่ก็ขาดบ่ได้ครับ อินทรีย์นี่สิใส่บ่อยกว่าเคมีอยู่ครับสวนนี่ครับ อินทรีย์ก็แล้วแต่สูตรนะครับพี่น้องแล้วแต่พี่น้องหาได้แบบราคาบ่สูงแห้ง ราคาสูงก็มีราคา500-600 200-300ก็มีแล้วแต่เฮาหาเอาครับ ขอให้เป็นอินทรีย์ครับอินทรีย์เฮาปรับสภาพดินนำนะพี่น้อง ส่วนเฮาใส่เคมีมาหลายๆเฮาก็มาปรับสภาพดิน อินทรีย์มันซอยทั้งดินครับเคมีก็ซอยทั้งลำต้นทั้งใบทั้งหยังเนี่ยครับมันก็คู่กันนะครับพี่น้องเฮาสิใส่แต่เคมีเลยก็บ่ได้ครับ ต้องสลับอินทรีย์นะพี่น้อง ถ้าช่วงขึ้นรูปเขียวๆก็สิใส่เป็น13 13 21ครับ ผู้ลงคนก็สมอินทรีย์ครับพี่น้องผู้ลงคนก็อินทรีย์เคมีครับ6 3 3ก็มีแล้วแต่ครับมันหลายสูตรอยู่ครับพวกอินทรีย์เคมีครับ ก็ถือว่า แต่ละสวนเพิ่นก็พยายามบ่ให้อินทรีย์ขาดนะพี่น้องการเฮ็ดทุเรียน อินทรีย์สม่ำเสมอครับ อินทรีย์มันซอย คืออยู่นี่ก็ใส่ทั้งใบกับเป็นอินทรีย์ครับนี่ครับ ใบเฮามันสีเขียวเข้มมันสิครับ ถ้าใบเฮาสมบูรณ์ลูกเฮาต่อไปมันก็สิสมบูรณ์ครับ ถ้าแม่สมบูรณ์ลูกก็สมบูรณ์ถ้าแม่บ่สมบูรณ์ลูกก็หลุดครับ มันก็ ปีนี้ก็ยังเป็นปีแรกอยู่ดอกพี่น้อง ศึกษาครับ ว่าสิได้ผลส่ำใดครับ อาจจะคอย ติดตามกันต่อไปครับในคลิปยังมียังสิลงให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละ ครับ ถ้าทุเรียนหน่อยๆก็สิไปถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอยู่ นี่ถ่ายทุเรียนใหญ่ไปก่อนครับเริ่มเป็นดอกครับ เริ่มเป็นหางแง่แต่ว่าได้นะพี่น้อง มื้อนี้ก็ มาอัปเดตทุเรียนใหญ่ครับเฮาเป็นทุเรียนเขาเอิ้นว่าดอกบานเป็นหางแหย่ครับเฮาก็งดน้ำลงเอาครับ เฮาก็เบิ่งพื้นที่เฮานำนี่แหละครับพื้นที่เฮา แต่ว่าพื้นที่อยู่นี่มันก็สิอาจสิงดหลายมื้อนะครับเพราะว่าความซุ่มมันสิอาจ สิซุ่มหลายกว่าเพิ่นปลูกทุเรียนโล่งๆครับอยู่นี่มันสิเป็นสวนผสมนะครับ ก็เลยก็งดหลายกว่าหมู่เลยครับก็สิ3มื้อพุ่นนะครับมื้อที่4อาจสิมาให้20นาทีนะครับช่วงเป็นหางแหย่ครับ แต่ละสวนก็บ่คือกันครับ สวนอยู่นี่มัน เวลาเปิดน้ำมันซุ่มเบิดทั้งพื้นที่2ไร่นะครับ เพราะว่าสปริงเกอร์นี่ครับ เบิ่งแต่ละต้นครับ อยู่นี่ใส่ถึง4หัวครับ3หัว อย่างน้อยก็มี3หัวครับ3หัวถึง4หัวแต่ละต้นนะครับ มันก็เลยใส่เวลาบ่โดนครับเปิด ครับมึงที่นะครับพี่น้อง โอ้ย จับเบิดนี่มัน โพดโพดเลยครับพี่น้องเป็นพันหมดเลยครับพี่น้องแต่ละต้น ครับ บ้านเขาก็ได้แต่งออกครับ แต่งซอยมันครับพี่น้อง นี่ล่ะพี่น้อง ครับช่วงดอกบานช่วงดอกหอมครับพี่น้อง ครับ ทุเรียนอยู่นี่ก็สูงประมาณ 5-6 เมตรนะครับพี่น้องถามอยู่ว่าบ่ตัดยอดบ่ครับ ก็เบิ่งไปก่อนครับ ว่าตัดช่วงใด บ่เฮาบ่ทันเห็นสวนใดเพิ่นตัดแต่กะ ตัวนี้ยังบ่ได้ตัดครับทุเรียนกำลังจะเริ่มเติบโตครับ ครับอยู่นี่ปลูก8x8ครับ แล้วก็สิมีสลับฟันปลาเนี่ยครับแถวนี้สลับฟันปลาครับ เพราะว่าพื้นที่เฮาบ่หลายเฮาก็เลยปลูกเป็นสลับฟันปลาครับถ้าผู้มีพื้นที่หลายบ่ต้องสลับก็ได้ครับปลูก4ไร่5ไร่เวลาบริหารจัดการมันสิง่ายครับ ถ้าผู้มีพื้นที่หลายเฮาบ่ต้องสลับก็ได้ครับ5ไร่10ไร่ครับเพราะว่าเวลาเฮา ต่อไปเฮาพ่นเฮาลากสายมันก็สิง่ายนะครับ ตัวนี้มันพื้นที่บ่หลายครับมันมีอยู่2ไร่ ก็เลยปลูกสลับฟันปลาเฮ็ดผสมผสานนะพี่น้อง ถ้าผู้เพิ่นมีพื้นที่หลายก็เฮ็ดให้มัน บริหารจัดการง่ายนะครับเวลาเฮาพ่นยาต่อไปมันก็สิได้ลากสายนะครับอยู่นี่ก็ยังใส่เครื่องพ่นอยู่ครับพี่หนายังสิ ลากสายครับใส่สายลากเอาพ่นมันสูง ครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็เป็นรับกำลังใจให้ทุกคนครับที่ปลูกทุเรียนครับ FC พี่น้องทั้งหลายๆทั้งมุกดาหารทั้งสกลนครอุดรขอนแก่นครับทั้งสปป.ลาวครับกับช่องเกษตรทฤษฎีใหม่ก็เป็นกำลังใจให้ครับการปลูกทุเรียนครับ เฮาเข้าใจพืชต่อไปมันก็ง่ายครับ ถ้าเฮาบ่เข้าใจทุเรียนนี่ ยากครับถ้าเฮาเข้าใจมันต่อไปมันก็สิง่ายครับมีหยังก็สิมาลงไว้ในช่องนี่แหละครับ ทุเรียนนี่แมลงปัญหาหลักของทุเรียนครับ เพลี้ยจักจั่นครับแมลงปากดูดครับม่วนอื่นง่ายครับ ถ้ารักษาตัวนี้ออกมาเป็นยอดได้นะ ง่ายครับต่อไปก็ง่ายครับเฮารักษา รอบแรกได้เฮาก็รักษารอบที่สองให้ได้ครับก็ง่ายแหละครับการเจริญเติบโตของทุเรียนครับ ปัญหาหลักของทุเรียนแมลงมันคือแมลงปากดูด ม่วนกัดใบก็ยังกินใบก็ยังบ่ปานใดครับ แมลงปากดูดสำคัญแฮงครับ ถ้าเขาในใบใหม่เลยครับถ้าเขาดูดน้ำเลี้ยงใบหน่อยๆครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิขอจบไปซ้ำนี่ล่ะมีหยังก็จังแชทเข้ามาถามน้องในช่องครับอาจสิตอบช้าแน่ครับก็สิตอบให้พี่น้องครับ เทคนิคดีๆก็สิเอามาลงพี่น้องเบิ่ง พี่น้องว่าเห็นคลิปนี้ดีก็ ฝากกดไลค์กดติดตามแชร์ ให้ กาอยากแชร์ประสบการณ์นี่นะครับการเฮ็ดทุเรียนครับอยากให้พี่น้องประสบความสำเร็จนะครับการปลูกทุเรียนครับพี่น้องก็ทุกคนก็อยากปลูก ความสำเร็จพี่น้องแต่ละคนก็เฮ็ดไร่มันเฮ็ดไร่ยางมาหลายนะครับพี่น้องแต่ว่าทุเรียนเฮาก็สิไปเฮ็ดคือไร่มันไร่ยางบ่ได้เฮาสิเฮ็ด จำนวนหลายคือไร่มันไร่ยางบ่ได้เพราะว่าตัวนี้มันต้องใส่น้ำครับหดตลอดครับเฮาก็ปลูกจากน้อยไปหาหลายนะพี่น้อง4ไร่5ไร่10ไร่แล้วแต่เฮาก็เฮ็ดไปเรื่อยๆครับพี่น้อง อันดับแรกก็ขอให้ น้ำให้พร้อมก่อนครับการที่ปลูกทุเรียนครับถ้าน้ำบ่พร้อมนี่ ยากครับ น้ำมาก่อนครับม้วนอื่นง่ายครับ เกษตรทฤษฎีใหม่ก็สิขอจบไปซ้ำนี่ครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ